อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมบราวน์นะครับ เราก็มาอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Camp Glaspond นะครับ ค่าย Glaspond นั่นเอง เราไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มันจะเกี่ยวกับอะไร แต่ที่รู้ๆคือเกมนี้มันคือเกมสยองขวัญนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเนื้อเรื่องมันจะเกี่ยวกับอะไร ไปเข้าไปในเกมกัน ผมไปเจอมาใน itch dot io นะ น่าสนใจอยู่ ค่าย Glaspond สถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมมันโหดร้าย ที่คุณอดีตที่เคยเป็นที่ปรึกษาค่ายที่เต็มไปด้วยความหวังเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปีนับตั้งแต่การสังหารหมู่ ยี่สิบ ปีแห่งความพยายามการรับมือกับบาดแผลในใจ ด้วยการที่จมดิ่งสู่ก้นขวด คุณเคยพบความสุขชั่วคราวไม่กี่ปีหลังจากเหตุการณ์นั้น เลิกเหล้าแต่งงานและได้ลูกสาวที่แสนน่ารักที่มีชื่อว่าแมดิสัน แต่มันไม่เคยยั่งยืนเลย คู่ชีวิตของคุณได้จากไป ในตอนที่แมดิสันอายุเพียงสองขวบ ชีวิตมันเหมือนคำสาป ถูกผลักให้เดินบนเส้นทางนี้ด้วยความโหดเหี้ยมของฆาตกรโรคจิต และคุณก็กลับไปพึ่งพาเหล้าอีกครั้ง อืม สิบแปด ปีผ่านไป คุณกำลังเดินทางกับแมดิสันเพื่อพาเธอไปเรียนที่โรงเรียนพยาบาล อ่า ฝันร้ายเริ่มกลับมาอีกครั้ง แต่คุณก็ยังรู้สึกโล่งใจที่อย่างน้อยแมดิสัน ก็จะอยู่ห่างคุณในขณะที่จิตใจของเราเนี่ย ค่อยๆพังลงจากอดีตที่ตามหลอกหลอนนะครับ หรือไม่เราก็กำลังคิดไปเอง อ่ะ ง่ายๆเลยก็คือเราส่งลูกไปเรียนที่ไกลๆ เพราะเราไม่อยากให้ลูกมาทนรับกับสภาพที่เราเป็นอยู่นะครับ เราติดเหล้าด้วยไง อ่า เจ็บหัวจังเลยอ่ะ แมดดี้ เออลูกอยู่ไหนอ่ะ แมดดี้ อันนี้เป็นต้นไม้เหรอ โอ๊ย ฉันไม่เห็นมันเลยอ่ะ อ๋อนี่เรา อ๋อนี่เรารถชนแน่เลย แล้วเรากระเด็นออกมานอกรถเหรอ ฉันนี่โง่จังเลย บ้าจริง ฉันต้องตามหาแมดิสัน ลูกไม่ได้อยู่ในรถนะครับ ตอนนั้นมีแสงไฟนะครับ เราต้องตามแสงไฟไป อ่า นั่นไงมันมีชื่อแคมป์ Camp Glaspond แคมป์ที่เกิดเหตุ ฆาตกรรม เมื่อก่อน เรากลับมาที่นี่อีกครั้ง แล้วยังไง Glaspond อย่างนั้นเหรอ นี่เป็นไปไม่ได้อ่ะ ฉันหนีจากมันมาแล้วนะ ไม่อะ ไม่นะ กำลังจะเกิดอะไร เขาต้อนรับเราอย่างนี้เหรอ โอ้ย บรรยากาศใช้ได้เลยวะ แมดดี้ เมื่อกี้เหมือนมีคนอยู่ยืนอยู่นะครับ แมดดี้ เดี๋ยว ไม่มีไฟฉายด้วย กูมองอะไรไม่เห็น มันมีแสงตรงนั้นนะครับ เกมนี้มี jump scare ไหม กูกลัวรอแล้ว ตรงนั้นมีไฟฉายนะครับ เข้าไปยังไงอ่ะ เออเราจะเข้าไปยังไงอ่ะ เราจะอยากได้ไฟฉายอ่ะ มันมืดอ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ คุณครับ เกมมันมืดจริงๆนะเนี่ย หาทางเข้าก่อน เข้ามาแล้ว เรากำลังจะหยิบไฟฉาย ได้มาแล้ว เสียงแมดิสันนี่ เสียงลูกสาวเรานะครับ ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ เออเออ เสียงมาจากตรงนี้อะ แล้วยังไงอะ กล่องเหรอ กล่องเปล่าเหรอ ทำไง แล้วกูต้องไปไหนอะ เราต้องมองหานะครับ รู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่ อันนี้มันคือแคมป์ใช่ไหม มันเป็นค่ายนะครับ มันก็จะเป็น โอ้โห เชี่ยเอ้ยสภาพค่าย อันนี้ปะ เข้าไปไม่ได้ต้องการกุญแจ นี่ก็ มีอะไรบล็อกอยู่ข้างในนะครับ เข้าไปไม่ได้ มันโดนบล็อกไว้อยู่ กูต้องไปไหน บรรยากาศแม่งขนลุกว่ะ เออเนี่ยเข้าได้แล้ว มันต้องมีสักที่หนึ่งที่เข้าได้อะครับ เฮ้ย เชี่ย อะไรอะ เซลฟิชเห็นแก่ตัว ไม่ไม่กูไม่ได้เห็นแก่ตัว อะไรอะ นี่คือเด็กที่ถูกฆ่าเหรอ นี่คือเหตุการณ์ในวันนั้นเหรอ มันหลอกหลอนเราใช่ไหม โอ้ชิบหายแล้วออกได้ไหมเนี่ย ออกไม่ได้มันล็อก โอ้ แล้วไงอ่ะมึงให้กูทำอะไร กูแค่อยากได้ลูกสาวคืน ไม่เอาน่า เอะ น้ำมันเหรอ น้ำมัน เอาไปเติมฟิว เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย นี่มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของฉันซะหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราช่วยเหลือใครไม่ได้เลย เชี่ยอดีตมันตามหลอกหลอนเรานะ ดูดิ เป็นแคมป์ที่เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมเหรอ แม่งเอ้ยผีในความทรงจำแม่งมาหลอกหลอนกูอีก แล้วเราเอาน้ำมันมาทำอะไรอ๋อ ใช่ใช้ใช้ โอเค ที่นี่ก็น่าจะมีไฟขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวนะ เหมือนแมปมันเปลี่ยน นี่มันเรือนี่ เอ๊ะ ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย แมปไม่ได้เปลี่ยนปะ เปลี่ยนไหม กูว่าเปลี่ยน ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ผมนึกถึงเรื่องเจสันวอฮีนะ หกสิบสาม เราวิ่งไม่ได้ อุ๊ย เหมือนมีเสียงเดินตาม หรือไม่กูก็คิดไปเอง โอ้ย กดดัน ไม่ใช่น้อย อืม อันนี้เป็นที่เดิมไหม นี่น่าจะที่เดิมนะครับ ที่เรามา ที่เรามาหยิบน้ำมัน โอเค ไม่ใช่ เออ เมื่อเราเดินออกมาจากตรงนี้แล้วนั้น เฮ้ย อะไร เราต้องตามหากุญแจ มันมีเสียงแตกในเนี้ย ทุกคนคิดว่ากุญแจจะไปอยู่ไหนได้ ไม่มีวะ บรรยากาศ เนี่ยเราเข้าก็ไม่ได้ แล้วกูจะไปเอากุญแจที่ไหนอะ กุญแจกูอยู่ไหนล่ะบร จริงจัง อ่า นี่ไงครับ เอ่อ ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องอาหารนะครับ โรงครัว แคมป์ โรงครัวของค่ายนะครับ หม้อ เตาที่พังแล้ว ตู้เย็น ไม่มีอะไรจะออกมาจากตู้เย็นใช่ไหม โอเค เอ่อ จานชามช้อนส้อมและ อ๋อ นี่ไง ชะแลง อุ้ย อะไร นกบินมาตาย ตกใจหมดไอ้เวน เราชะแลงไปงัด ห้องที่มันเปิดไม่ได้อะ นั่นแหละ อ้าว ใช้ที่นี่กับใช้กับที่นี่ไม่ได้นะครับ อ้าว มีที่ไหนอีกเหรอ นี่ปะ อันนี้มันบล็อกจากข้างข้างในนะ มันมี อ๋อ มันมี โอ้โห มันมีคนใช้ตู้เย็นหรือคอนเทนเนอร์หรืออะไรสักอย่างหนักๆอ่ะ กั้นเอาไว้อยู่ มันเป็นจุดที่เรางัดแฉลงได้คือตรงนั้น แต่ว่ามันไม่ให้เรางัด หมายความว่าอย่างไร กูต้องไปงัดที่ไหนก่อนเหรอ หึม ไม่เข้าใจว่ะ มีแฉลงแต่งัดไม่ได้เนี่ย เอ้า เนี่ย งัดสิ งัดสิ ทำไมงัดไม่ได้อ่ะ ไม่เข้าใจครับ มันงัดไม่ได้ เพราะงั้น อืม ต้องหาทาง หาทางก่อน มันเหลือแค่อันเนี้ยที่มันล็อกจากข้างในอ่ะ มันล็อกจากข้างในอ่ะ มัน ทำไงวะ ไม่ใช่ล็อกจากข้างในดิ มันมีของขวางอยู่ข้างในครับ มัน อ๋อใช้ตรงนี้เหรอ เอาใครมันจะไปรู้ว่ามันใช้ได้ กูนึกว่ามันเป็นของประกอบฉาก อุ๊ย เสียงอะไร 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 น่ากลัว น่ากลัวมากๆ จริง โอเค เราเลื่อนออกมาแล้วนะครับ อะไรอะ เมื่อกี้อะไร อันนี้เป็น ขวดเหล้าแล้วนี่ก็เป็น รูปภาพของแมดิสันนะครับ ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะ อุ้ย อุ้ยนี่ไงกุญแจ เมื่อกี้อะไรวะ กูกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย ตามหาลูกสาวเหรอ ขวดเหล้าเต็มไปหมดเลยนะครับ ตู้ล็อกเกอร์มีปืนด้วย เธอกำลังเจ็บปวด ฉันต้องทำให้เธอพักผ่อน หมายถึงอะไรหรอ เธอกำลังเจ็บปวด ฉันต้องทำให้เธอพักผ่อน ทำไมอ่ะ ตอนนี้เรามีกระสุนปืนอยู่หกนัดนะครับ เฮ้ย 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 กูตายเหรอเมื่อกี้ อะไรอ่ะ ตัวอะไรเมื่อกี้มันตัวอะไรมา กูพร้อมยิงใหม่แล้ว ใส่ลูก แย่ อ่า โอเค ขอโทษนะ เมดิสัน ขอโทษด้วย ยกโทษให้ฉันด้วย แม้จะขับรถมาตลอดทั้งวัน คุณก็ยังรู้สึกกังวลแทบบ้าอยากพาเมดิสันไปถึงโรงเรียนให้เร็ว ให้ห่างจากคุณและนิสัยแย่ๆของคุณขณะที่เธอกำลังหลับอยู่ คุณก็เปิดขวดเหล้าอ้าว แค่เบียร์ขวดเดียวเอง วันนี้ยังไม่ได้ดื่มเลย แล้วรถก็ติดโคตรๆอ๋อฮะ คุณไม่เห็นต้นไม้นั้นจนกระทั่งมันสายเกินไป เมดิสันถูกเหวี่ยงออกจากรถและจากไปทั้งๆที่ยังร้องขอความช่วยเหลือ ในขณะที่คุณหมดสติ จนถึงตอนนี้ คุณยังคงนอนอยู่ในอาการโคม่า จมอยู่ในฝันร้ายซ้ำๆที่ถูกสร้างขึ้นจากบาดแผลในอดีตและปัจจุบัน อ่า คุณจะไม่มีวันพบความสงบ คุณจะไม่มีวันเป็นอิสระ คุณจะติด ตลอดไป Camp Glaspond ว้าว ใช้ได้นะครับ แต่ที่ใช้ไม่ได้เลยก็คือระบบการยิงปืน มึงให้ปืนกูมาแต่ว่ามุมกล้องมันช้ามาก <laughs> มุมกล้องแย่มากๆ แต่เกมสนุกครับ อืม สนุกเลย ขยายเนื้อเรื่องต่อไปได้นะ ส่วนตัวชอบอะไรอย่างนี้ เกรดบีหน่อยๆ แต่ขยายเนื้อเรื่องได้ครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับอ่าค่าย Glaspond ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยด้วยนะครับ หรือจะกดแชร์ด้วยก็ดี แล้วก็อย่าลืมนะครับ จะย้ำอีกทีก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีไลฟ์ เราสามารถมานั่งคุยกันได้นะครับ มานั่งดูผมเล่นได้ หรือจะมาย้อนหลังดูก็ได้ แล้วแต่คนว่าง โอเค ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับผม Goodbye see ya เจอกันครับ